ดีคุณทุกท่านเลยนะครับทุกคน
เข้าไปเลยค่ะทุกคน
วันนี้ก็มีช่องมิกกี้ Channel อีกเช่นเคยนะ
เนี่ยพอกดเข้ามามันก็จะนี่แม็กเจ๊เคยเล่นแล้ว
ทุกคน โอ้โห
เจ๊เคยเล่นไปแล้ว
นี่ครับทุกคน
น้ำมิวเคยเล่นไวเร็วนะคะทุกคนน้ำมิวเคยเล่นไปเร็วค่ะทุกคน
ถ้าเราแบบ อันนี้ครับ นี่ครับทุกคน
น้ำมิวเคยเล่นไปเร็วนะคะ
เฮ้ยหมายเลข3
เดี๋ยวเราขอดูอันนี้ก่อน
ไหนเมื่อกี้ลองแต่งตัว
อ๋อเราชื่อมิว
เมื่อกี้ชื่อ MAGJ เมื่อกี้เราอันนี้เราเพิ่งโหลดมาได้นะครับทุกคน
เราก็กดนี่เลยนะคะทุกคนกดตรงนี้ไปเลยนะคะ
ยา
กดพร้อมค่ะทุกคนกดพร้อมค่ะกดพร้อมกดไปเลยนะคะมันก็กำลังแมสนะคะ
ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม ทำไมมันกระโดดทุกคน
ก็แปลว่ากำลังเข้าแมปนะคะทุกคนอ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน
เฮ้ย อุ๊บยาโหกระโดดอย่างเด็ด ไปเลยครับ
แล้วก็รอนะคะให้
ไหนอยู่ไหน
มันเต็มนะคะทุกคนรอให้มันถึง 100 นะคะ
ใคร โดนวงบีบเหรอที่เขาไปสีแบบไอ้สีฟ้าฟ้า
รอให้มันถึง100นะคะทุกคน
มา
รอให้มันถึง100นะจ๊ะ
อุ้ยรถ
จะไปไหนแล้วกดเข้าไปเลยค่ะทุกคนก็รอมันนะคะทุกคนรอให้เต็มนะคะรอให้เต็มร้อยจ้าทุกคน
เดี๋ยวนะออกดีกว่าปืนไม่ค่อยเท่
รอให้เต็มร้อยเหมือนกันจ้า
ปืนเนี่ยไม่ค่อยเท่
รอแป๊บนึงนะคะ
ทำไมให้เราขึ้นเหรอ
คนใช่ไหมล่ะพอเราเข้ามาก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน
เฮ้ยเพื่อน
เราไม่เปิดไมค์จ้าเราไม่เปิดไมค์นะ มันมาแล้วค่ะทุกคน เนี่ยสามารถไปโหลดกันได้นะคะทีมของเราเราเป็นทีมสีอะไรเอ่ย เป็นทีมสีแดง
ไม่กี้พิมพ์สีนี้อ่ะ
เอ้ยทุกคนเราเป็นทีมสีฟ้าโอ
เฮ้ยต้องสู้กันเลยอ่ะ
้ เฮ้ยได้เจอแม็กกี้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกคนเราเจอกันเราเจอกับแม็กกี้เราเจอ
ไป
MAGGI อ่ะ เรากระโดดลงแล้วนะ
พวกเราไปเร็วอุ้ย
โอ้ยเราเป็นท้ายอ่ะทุกคนเราเป็นท้ายทำไมเราต้องเป็นท้ายเนี่ย รอมันจ้ะทุกคนรอมันให้ถึงนะคะ ไปเลยเร็วๆ
อุ้ย ไป
เร็วหน่อยนะน้อง
มาเราไปขี่เรือก่อน แล้วก็
โอเคทุกคนมาแล้วจ้า
ไปก่อนไปก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งยิงสิครับ
มาแล้วใช่ไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งยิง
ท้ายทุกคน เนี่ยเราอยู่ท้ายทุกคนเห็นไหมล่ะ
ไปไป
ไปทุกคนเอาปืนเอาปืนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรายังไม่ได้เลยเรายังไม่ได้เลยเรายังไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ย คนจะเอาปืนโอ้ยไม่ได้เอาปืนเลยละไงเนี่ย
เราด้วย
คนละทีมกันนะ
เอาเรือติดบั๊ก มาออกครับ
ยิงไปเลยค่ะ คนเล่นสไปค์โบไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงหน่อยดิ ไปไปตาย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 
ออกกันเลยครับทุกคน
อ่ะเรียบร้อยจ้า
ดูมันแผลก่อนดีกว่า โอเคเรายังไม่โดนยิงนะครับทุกคน ถ้าเจ๊เจอมิกกี้นะมิกกี้เจออยู่ตรงแอ่งน้ำอ่ะถ้าเจอกันนะ นี่โดนมิกกี้ยิงตายแน่มิกกี้เก่งรอบที่หนึ่งชนะมาแล้ว
เอาปืนเอาปืน ไม่สนเลยให้คนอื่นก่อนสิ
เห็ดอะไรอ่ะ
นี่ไง
ของ item เหรอ
เนี่ยถนนข้าวสารเนี่ย ที่พี่ตุ้ยเขาหาไง
เนี่ยนะครับคุณฉัตรพงศ์บอกว่าทำบุญอยู่วัดนี้มา
นี่องค์ใหญ่ก็ของหนู
เขาจะเอา
14 ปีไม่เคยมีปัญหานะครับก็
รุ่นไหนเขาไม่รู้เลย
รู้สึกเสียใจฮะที่โดนกล่าวหาแต่ก็ไม่อยากจะ
โอ้ยเขาจะเอาดูตั้งแต่สมัยนะ
ทุกคน
เข้าใจผิด
ไม่ได้เหมือนสมัยก่อน
ดูครับ กระโดดนะครับ
ของไทย
ตอนนี้แล้วเรา
เจ๊อยู่ตรงไหนอ่ะ
ปัญญาธรบอกว่า
ไม่ได้เราไม่เคย
เจ๊
คนไม่เราไม่มี
วันนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตังค์นี่
ประกาศในตัวเมืองบุรีรัมย์นำกอง
อยู่ตรงไหน
คนที่เขามีตังค์เขาคงมีไว้อะ
กฐินใหญ่มาร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่พอเสร็จพิธีอาตมาก็
เจ๊เป็นเลขอะไรอ่ะ
เท่าไหร่เพราะกฐิน
เจ๊เป็นเลขอะไรเลขสี่เหรอ
ไม่แพงเลยหรอกไอ้คนที่เขาทำบุญ
ส่งเพียงเจ้าภาพโอนเงินมาถวายให้หลวงพ่อ
อาจจะใช่
อย่างบ้านละอย่างพวกเราทำบ้านสอง
100 บาท จากนั้นได้แจ้งว่ายอดรวม
นี่เขาก็จะสร้าง
บ้าน
ต่อมาเช้าวันที่
ไอ้นี่อีกแล้วนี่เททองหล่อ
17 พฤศจิกายนถึงมาทราบว่ายอดกฐินทั้งหมด
ข้างหลังเหรอจากข้างหลังเหรอคะ จากข้างหลังมาเลยเห
นี่หลวง
231,702 บาท
สมหวัง
รอ
และส่วนที่เหลือ
ที่วัด
ตาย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 
131,700 บาท
ที่จะสายไปให้
ตาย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 
นั้น
เนี่ย
อยู่กับป้ายุแม่ครัวซึ่งตก
เก็บเก็บเก็บ
ที่วัดตรงแรกอะ
อยู่กับทางวัด เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่า
ตรงนี้
เขาจะสร้าง
จะเกิดความเข้าใจคลาด
โอเค
เททอง
เคลื่อน และทางวัดเองก็ได้เงินครบทุกบาท
หลวงพ่อสมหวัง
ขอบคุณนี้
เพราะฉะนั้นไม่ได้ติดใจอะไร
ไม่ได้ไปทำบุญกับเขาสัก
เขาก็ว่างกันแหละ
เรื่องยังไม่จบเท่านี้ ไม่มีอะไรบานปลาย
ก็เหมือน หลวงพ่อสมหวังมันใหญ่ๆนั่นไง
เป็นความเข้าใจผิดนะฮะ
ก็จะสร้างวัดคู่กับหลวงพ่อปาน
ไหนเจ๊อยู่ตรงไหนอ่ะ
ให้เถอะอ่ะ
เจ๊อยู่ตรงไหนเจ๊อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไปให้หน่อย
พอต้องว่างอยู่วัดอะไร
ตอนนี้เจ๊อยู่ตรงที่
นะครับว่า
เรามาแข่งกันไหม
ทางเหลช็อป
อยู่วัดสวนจันทร์
ได้
ได้นำเสนอก็
นู้นไง
ใคร
คือ
จัดแปลงไง
ชนะ
โอเค
แต่เขาจะสร้างที่นี่สร้างไง
ใครชนะ ต้องเลี้ยงเอาไหมเลี้ยง
จะเททองรอสร้าง
ได้
ชุด
ไปทีนี้แตกนั่นก็เราก็ไปนี่
เอาไหม
มันเลี้ยงชุดไม่ได้นะ
ก็ได้
แบบส่งชุดให้เอาชุด
ก็มีเท่าไหร่
มันส่งชุดไม่ได้
อะไรแบบนี้
ทอง11,000ที่อะไรอ่ะแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
เฮ้ย กระสุน เราเก็บ
เฮ้ยใครยิงใครยิง
ไปดิเออ ให้เก็บปืนอีก เป้เหรอ
เรียบร้อย
ได้เป้
โดน
เออ เป้อันนี้ดีกว่าไหมฉันไม่เอาเป้อันนี้
เฮ้ยเก็บเงินดีกว่า กระสุนมาเลย
สวย นี่มีไม้ตี
เอ้า ตายเลยอ่ะ What the ใครครับใครครับ ใครครับ ใครครับก็ยิงเลยครับ
ทุกคน
เบิร์ด
เฮ้ย
เบิร์ดกะโหลก
โอ้โห
เบิร์ดกะโหลกเข้าใจปะ ไอ้กระจอก
เดี๋ยวก่อน ไม่ เราจะยิงก่อน
เนี่ยเจ๊ต้องมาหาเมื่อกี้ตรงที่ปาก
แม็กจะได้หนี
เอ้าใครยิงอ่ะ ใครยิงอ่ะ
แม็กต้องหนี
หนีทำไมอ่ะ
ไม่งั้นแม็กจะโดนยิงแล้วก็ตาย
หรอเมื่อกี้ใครโดนใครยิงอ่ะครับ เจ๊คลามเมื่อกี้เราใครยิงอ่ะ
ข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอ โอ้ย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  นั่นเองเหรอ
โอ้ยตาย
อืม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  อืม
ใครมายิงอ่ะ โหจบสนุกเลย ทีมเจ้มายิงเหรอ
เย้ว้า
เจ้ชนะเหรอ
ว
โหมิกกี้อดสนุกเลยอ่ะ MAGGI อะไรอะครับเจ้
อืม
เจ้ครับ MAGGI อะไร
A G I
โอเค แต่งตัวกันนะครับทุกคน Yes oh yes so yo yeah yes so yes so and yes so yes yeah yes so yes so
แม็กต้องเล่นไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
เจอกัน EP หน้า
บายแฮม